เหมือนการฟังเขาจะไปรวมอยู่ในเอ่อ
อ่าฮะ
conversation เป็นเหมือนพูดฟังแต่ว่าเอามาให้เราอ่านตอบแทน ใช่ใช่ใช่
อืมก็คือเป็นเป็นแบบว่าสนทนา
ใช่สนทนาแต่ว่าเป็นสนทนาจะละเอียดแล้วก็ยากกว่าของ
อืม ครับ
TGAT หน่อยหนึ่งใช่ใช่ใช่แต่ก็ไม่ต่างกันมากค่ะ
พี่แก อ๋อ โอเค
short conversation
ครับ
ก็จะเป็นมาเป็นเป็นก้อนก้อนหนึ่งไม่เยอะถามอยู่สาม
อืม
สี่ ห้าข้อ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นแบบเดิมแค่ยาวขึ้น แค่นั้นเอง
อืม
ซึ่งการทำสองสองแบบหลังเนี้ยน้องๆก็จะต้องดู keyword แล้วก็บริบทรอบๆ ชัดเจนยกตัวอย่างเช่น
อืม
ถ้าสมมติว่าเเขาให้มาบทสนทนาสามบรรทัดแรกแล้วถามบรรทัดที่สี่
ครับ อืม
น้องอย่าหยุดแค่นั้นแล้วไปตอบเลย
อืม
น้องต้องอ่านของบรรทัดที่ห้าด้วย เพราะว่ามันจะมี
อืม
keyword อยู่ในนั้น
เชื่อมโยงกันอืม
ใช่หลายคนพลาดมาแล้วที่ไม่อ่านในประโยคต่อไป แล้วก็ผิดเพราะโดนโจทย์หลอกฉะนั้นระวังค่ะ
อื มคิดว่าจบแล้วเออ
ใช่ ใช่คิดว่าจบแล้วโหง่ายตอบเลย
มาอย่าประมาทนะจ๊ะดังนั้นไม่งั้นเขาจะมาทั้งประโยคทำไม
ผิด <laughs> อย่าประมาทนะคะ ออข้อสอบ conversation เนี่ยถ้าน้องจับประเด็นได้มันออกอยู่ไม่กี่เรื่องหรอกค่ะ สวัสดีทักทายป่วยเป็นยังไงบ้างเอาไม่ได้เจอกันนานสั่งอาหาร
อืม ครับ
เอ่อโทรไปหาเจ้านายเลยค่ะรับแทน อะไรเงี้ยมันวนอยู่แค่เนี้ยค่ะ
อ่า คือการสื่อสารในชีวิตประจำวัน
ใช่เป็นพื้นเพ
วนพื้นเพ
ใช่ที่พวกเราจะเจออยู่แล้วฉะนั้นถ้าน้องจับหลักของมันได้เนี่ย
อืม อืม
มันเก็บคะแนนง่ายมากแล้วใช้เวลาทำเร็วมากตัด choice ได้เร็ว
โอ้โหหลักนี้ดีมากเลยครับพอมันเหมือนเห็นทางเนาะอ่ารู้ว่าเออมันต้องออกประมาณไหนอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่